สวัสดีจ้า แม่แม่คนสวย คนเก่ง คนน่ารัก คนยอดเยี่ยม ทุกคนนะคะ วันนี้จะมาคุยในหัวข้อ แม่มือใหม่ พอดีมีหลายบ้านที่เพิ่งเข้าวงการ <laughs> เพิ่งรับรู้ว่าลูกเป็น ได้ไม่ถึงปีประมาณนี้นะคะ มีหลายเคสที่ยังทำใจไม่ได้ ยังไม่รู้จะไปทางไหน ยังเคว้งคว้าง ยังงงงยังสับสนกับชีวิตอยู่ว่าจะไปทางไหนต่อ ทำให้แม่สาวนึกถึงภาพตัวเองสมัยก่อนเนาะ ที่ตอนพี่พายสองขวบแปดเดือนที่เราไปหาหมอ แต่ก่อนหน้านั้นก็ อาการหลายๆอย่างมันชัดเจนหมดแหละ แต่เราอะไม่รู้จักว่ามันคืออะไร มัน มันเป็นยังไง ลูกเป็นอะไร จนไปฉีดวัคซีนแล้ว เจ้าหน้าที่ที่ฉีดวัคซีนอะเขาแนะนำให้ลองไปตรวจดู เพราะว่าพี่พายไม่พูด กรี๊ด ไม่นิ่ง แล้วก็โวยวาย แล้วกรี๊ดนี่คือกรี๊ดดังมาก อะไรก็กลัว อะไรก็โวยวาย คือกรี๊ดอย่างเดียว กรี๊ดเป็นอาชีพเลยอะค่ะ ก็เลยได้รู้ พอรู้ปุ๊บก็งงสตันกันแบบ คือเหมือนโลกนี้มันหยุดหมุนไป ไปเลยอะค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นคือ เราก็ยังงงๆสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันคืออะไร มันเป็นยังไง เพราะว่าหมอไม่ได้ลังเลที่จะบอกเราเลยนะคะ พอเห็นพี่พายปุ๊บนี่คือฟันธงทันทีแล้วบอกเลยว่าลูกเป็นออทิสติก แล้วเราก็กลับมาหาข้อมูลใน ใน ในเน็ตแหละ ว่ามันคืออะไร มันเป็นยังไง อะไรเงี้ย กลายเป็นว่า โอ้โห พอยิ่งอ่านข้อมูลอยากแนะนำเลยนะ อย่าไปอ่าน เพราะว่ามันเลวร้ายมากอ่ะ มันเหมือนว่าโลกนี้คือ มันทำไมเลวร้ายอย่างนี้ ทำไมมันต้องเกิดกับฉัน เพราะข้อจำกัดทุกข้อ คำจำกัดความ คือฉันจะตายได้ไหม ถ้าฉันตายแล้วลูกฉันจะอยู่ยังไง คือมันเป็นความหมายที่มันแย่มากอ่ะ อ่านแล้วคือนั่งกอดกันร้องไห้ ทำอะไรไม่ถูก แม่สาวก็คือร้องไห้ทุกวัน ทุกวันจริงๆ เพราะว่าข้อมูลที่เราได้รับเนาะ กับอาการที่เราเห็นลูกทุกวัน ทุกวัน แล้วอาการมันชัดขึ้นทุกวัน คือมัน มันหดหู่ มันเศร้าสร้อยมากเลย จำได้ว่าประมาณสามเดือนนะที่ยังร้องไห้ทุกวันเนาะ แต่หลังจากนั้นเราเริ่มตั้งตัว เริ่มไม่ไหวแล้ว ถ้าเราเป็นอย่างนี้อยู่คือมันไม่ไหวแน่ๆ ก็เลย ฮึดสู้และโชคดีที่ เราได้แนวทางไปปรึกษาที่ราชานุกูลเนาะ เขาก็มี ให้เราไปอบรมให้เราไปเข้าคอร์สฝึกลูกฝึกผู้ปกครอง นั่นแหละ เราก็เอากระบวนการทุกอย่างมาทำเนาะ แล้วก็แต่ก็ระหว่างนั้นก็ ยังมีร้องไห้ตลอดอะค่ะ เพราะว่าอาการพี่พายชัดมาก แล้วมันเยอะมากจริงไม่ได้หลับได้นอน มันครบทุกอาการจนเรารู้สึกแย่ มากๆ ก็เลยเข้าใจ เข้าใจหัวอก พ่อแม่มือใหม่ทุกคนนะคะ อยากจะบอกว่า เศร้าได้เสียใจได้แต่อย่านานค่ะ รีบ รีบลุกขึ้นมา รีบลุกขึ้นมาแล้วตั้ง มั่นตั้งใจว่าเราเป็นคนเก่ง เราเป็นคน ที่ยอดเยี่ยมที่สุด เราเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุดที่จะช่วยลูกได้ เราทำได้ ถ้าใครฟื้นตัวไว ตั้งตัวได้ไว ก็จะโอเคไว เพราะว่า ถ้าพ่อแม่คนไหนที่โอเค ลูกจะโอเคแน่นอน เพราะพลัง พลังรัก พลังความทุ่มเท พลังความมุ่งมั่นจากเราเนี่ย มันสื่อถึงลูกได้ พลังความสุขจากครอบครัว มันช่วยให้ลูกดีขึ้นได้ค่ะ อันนี้คือ พูดจากประสบการณ์ตรงเลย เพราะแรกๆที่แม่สาวแย่ ครอบครัวแย่ แย่ ทะเลาะกัน ครอบครัว ร้าวฉานมาก ลูกก็ยิ่งแย่ แย่กันไปหมด พอเราตั้งตัวได้ว่า เออ เรา จะสู้ เราจะทำ เราไม่ยอม ถึง พ่อเขาไม่ยอม คนอื่นไม่ยอมช่วย ไม่ให้ความร่วมมือ ฉันก็จะทำ ฉันลุยคนเดียวจน ทุกคนเห็นว่ามันดีขึ้นได้ หลังจากนั้นทุกคนก็ให้ความร่วมมือ แล้วก็ร่วมใจจนมีวันนี้เนาะ อ่า ก็ เริ่มต้นด้วย พอเรารู้ใช่ไหมคะ อ่ะ เสียใจ เสียใจไปเลย เสียใจไป ร้องไห้ไป มันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ ที่จะไม่เสียใจ มันเป็นไปไม่ได้จริงๆ แล้วก็ไม่อยากจะห้ามใครด้วย เพราะว่า มันห้ามไม่ได้หรอก หัวอกคนเป็นแม่นะ ที่รู้ว่าลูกเป็น และสิ่งที่เราเห็นลูกเป็น มันต้องร้องแน่นอน มันต้องเสียใจแน่นอน มันจะต้องหดหู่เศร้าสร้อยแน่นอน แต่อย่านานเนาะ แล้วก็ วิธีที่จะดึงตัวเองให้เร็วที่สุดคือ ฉัน ต้องทำได้ ฉันจะช่วยลูก ฉันจะมีความสุขกับลูก ลูกฉันต้องดีขึ้น ด้วยความทุ่มเทของฉัน แล้วเริ่มต้นด้วยการดูแลหัวใจตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง รักตัวเอง กอดตัวเอง ยิ้มให้ตัวเองทุกวัน ทุกทุกวัน ข้อนี้สำคัญมาก เพราะว่า สิ่งที่เราเจอในทุกๆวัน ความเจ็บปวด ความกระทบกระเทือนใจที่เราได้รับรู้ว่าลูกเป็นน่ะ มัน มันทำร้ายจิตใจเรามาก จน จนเราเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งเลย แบบไม่รู้ตัว แม่สาวคือเปลี่ยนไปเป็นคนที่แบบหงุดหงิดง่าย มองโลกในแง่ร้าย อะไรกระทบกระเทือนจิตใจคือมัน มันเหมือนจะรับไม่ได้แล้ว แล้วก็กดดันตัวเองทุกอย่างไปหมด ไปกดดันลูกอีกคนนึงอีก อย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่อยากให้ทุกคนได้เจอ อยากบอกว่าตั้งมั่นเลยว่าเราจะช่วยลูกให้ได้ แล้วเราจะสำเร็จแน่นอน ถ้าเราทุ่มเทอย่างถูกทาง แล้วเราโชคดีที่เจอกัลยาณมิตรที่ดี มีแนวทางที่ดี แม่สาวขอยืนยันเลยว่าแนวทางแม่สาวช่วยลูกให้ดีขึ้นได้แน่นอน ถ้าใครตั้งใจมุ่งมั่น ที่จะทำด้วยหัวใจที่เป็นแม่ และหวังดีต่อลูก และมีเป้าหมายจะให้ลูกอยู่ได้ด้วยตัวเอง ให้ดีที่สุดเท่าที่ศักยภาพตัวเราตัวลูกเนาะ เนี่ยพอดูแลตัวเอง ยิ้มให้ตัวเองรักตัวเองกอดตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ก็เริ่มต้นด้วยเปลี่ยนแนวคิดว่า อย่าไปโทษเวรโทษกรรมเนาะ มองว่า อืม เขาเกิดมาเป็นลูกเราแล้ว เขาเกิดมาแล้ว เขาต้องเป็นเด็กที่โชคดีที่สุดที่เกิดมาเป็นลูกเรา อย่างน้อยก็คือ เขาก็จะมีความสุขณวินาทีนี้บัดนี้ เพราะเราจะมีความสุขกับลูก ลูกไม่ผิดเราไม่ผิด ถ้าลูกเลือกเกิดได้ ลูกก็จะเลือกเกิดมาเป็นเด็กที่สมบูรณ์พร้อม แต่ลูกเลือกเกิดไม่ได้ แต่เขาเกิดมาเป็นลูกเราแล้ว ไม่ต้องโทษใคร ทำให้ดีที่สุด ทำทุกอย่างอย่างมีความสุขกับลูก เลือกแนวทางที่ใช่ ชัดเจน ตั้งเป้าหมายให้ถูก อย่าหลงประเด็น แล้วลุย ลุยค่ะ แล้วถ้าเราพลาดไป เผลอไป เสียใจมาก เผลอตีลูก เผลอทำผิด เผลออะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ก็พยายามกลับมาให้เร็ว อย่าโทษตัวเอง แล้วตั้งใจให้ดีค่ะว่า เออ เนาะ คนเราผิดพลาดกันได้ แต่ แต่ให้รู้ตัวรู้ตน และพยายามคุมตัวเอง อย่าให้โกรธ อย่าให้ มันหลุดมากเกินไป เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสื่อไปถึงลูก แล้วทำให้เราต้องมาปรับแก้ หรือหรือต้องมาใช้ยาคุมอารมณ์ บางทีเราจะหลุดไปก่อนลูก พ่อแม่หลายคนก็ไปแตะโรคซึมเศร้า ต้องรักษาตัวเองไปด้วย ดูแลลูกไปด้วย มันมันยากมากค่ะ เพราะอย่างแม่สาว ไปหาคุณหมอ แรกๆที่ลูกเป็นเนาะ เขาก็จะมามีตรวจสภาพจิตใจเราแหละค่ะ แม่สาวรอดมาทุกครั้ง แล้วก็ประเมินตัวเองทุกครั้ง ภาพ